สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มีรถเก๋งที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับวันนี้วันที่ 8 ธันวาคมเวลาประมาณ 3 โมงครึ่งนะฮะ3 โมงเช้าผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์คัดเกรด A ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีกับเจ้าตัวนี้เลยครับ Toyota Camry 2.0G extremo ปี 2014 คันนี้ต้องบอกเลยว่าเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนี่คือรถก่อนปรับสภาพย้ำนะฮะนี่คือรถก่อนปรับสภาพที่เรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะฮะมาดูความสดความเดิมของคันนี้กันว่าจะสวยงามขนาดไหนสำหรับเจ้า Camry 2.0G extremo ปี 2014 คันนี้นะฮะได้สีขาวมุก แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะฮะเป็นชุดแต่ง extremo เลยนะครับมาพร้อมชุดโคมไฟหน้าที่เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับส่องสว่างผ่านหลอดแก้วกระจังหน้านะฮะเป็นโครเมียมแล้วก็มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่คู่กับชุดแต่งคือสเกิร์ตหน้านั่นเองนะฮะมาพร้อมไฟสปอตไลท์คันนี้สีขาวมุกป้ายทะเบียนและทำสีให้ใหม่นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับแจ้งไว้ก่อนนะครับรายละเอียดสวยงามมากๆคันนี้นะครับคันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้เพชรยนต์นะฮะให้ความคุ้มค่ากับลูกค้าจำหน่ายค่าตัวของคันนี้นะฮะ590,000 เท่านั้น 590,000 บาทถ้วนสำหรับตัว 2.0G extremo ปี 2014 สีขาวมุกตัวท็อปตัวนี้นะฮะใครดูอยู่นะฮะไม่ควรพลาดเลยให้รีบเลยนะฮะคันนี้ได้สีขาวมุกด้วยนะครับรายละเอียดสวยงามนะฮะตัวล้อนะครับเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานตัวยางเป็นยางมิชลินนะฮะตัวยางเป็นยางมิชลินขนาดไซส์ยาง 215/55 R17 ได้แม็กขอบ 17 นะครับนี่นะครับรายละเอียดสีสวยมากๆนี่คือรถเดิมๆนะฮะก่อนปรับสภาพริ้วรอยมีบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานเดี๋ยวเราทำการปรับสภาพขัดเคลือบสีให้ใหม่นะครับตัวกระจกพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับตัวกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับนั่นคือสีขาวมุกคันนี้ตัวมือจับนะครับเป็นโครเมียมแล้วก็มีแถบคาดที่เป็นตัวสีขาวมุกสลับกันนะฮะสวยงามหรูหรานะครับคันนี้สวยงามหรูหรา รายละเอียดรถบอดี้โครงสร้างที่ผมบอกเลยคือโครงสร้างเดิมๆรถไม่มีอุบัติเหตุนะฮะริ้วรอยนี่คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถมือสองนะครับรถปี 2014 นะครับคันนี้รถปี 2014 ก็ใช้งานเดิมๆนี่ตามรีวิวก็คือรีวิวสดๆเลยนะรถมายังไงเราก็มารีวิวแบบนั้นไม่มีการปรับสภาพก่อนนะฮะอันนี้คือเรารีวิวทั้งก่อนปรับสภาพและก็หลังปรับสภาพให้ลูกค้าดูว่ารถที่เรารับเข้ามานี่คือรถเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะฮะเหมือนคันนี้เหมือนกันนะครับผมนี่ครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลย 2.0G extremo นะครับคันนี้ก็มาพร้อมกล้องมองหลังนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยแล้วก็ได้สเกิร์ตชุดแต่ง extremo รอบคัน นะฮะนี่คือเดิมจากโรงงานเลยนะฮะจากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ คันนี้นะฮะย้ำราคา 590,000 บาทเท่านั้นสำหรับโมเดลปี 2014 2.0G extremo นะครับสีขาวมุก นะฮะสวยๆแบบนี้ ใครสนใจก็ไม่ควรพลาดเลยรีบโทรเข้ามาที่เบอร์ 0950566926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการรถสวยมาไวไปไวนะฮะย้ำ ว่าคันนี้เดิมจริงๆเราก็รีวิวให้ดูแบบสดๆนะทั้งบอดี้ภายนอกและก็ภายในนะฮะโครงสร้างต่างๆเรารีวิวกันแบบสดๆเลย นะครับ คันนี้ได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะฮะเป็นดิสเบรก4ล้อเป็นระบบเบรก ABS นะฮะ4ล้อนะครับสวยงาม นี่นะครับสเกิร์ตรอบคัน นะครับสวยงามมากๆคันนี้นะฮะ ตัวมือจับกระจกทุกบานนะเป็นของ Toyota หมดเลยนะฮะกระจกทุกบานเป็นของ Toyota หมดเลย นะครับไม่มีการเปลี่ยนกระจก ตามที่แจ้งเลยครับรถไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนอันนี้คือรถที่เข้ามานะฮะเพิ่งมาจอด แล้วเราผมก็มาทำรีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันเลย ถึงความสดความเดิมของเจ้าคันนี้นะครับ ย้ำนะครับคันนี้ราคา 590,000 บาท นะครับสำหรับ Toyota Camry 2.0G extremo ปี 2014 เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปชมรายละเอียดด้านในกันนะครับตามมาเลยครับ พามาชมรายละเอียดของด้านในคันนี้กันต้องบอกว่าคันนี้ภายในจะตกแต่งไปด้วยสีดำ เริ่มต้นที่ตัวแผงประตูนะครับแผงประตูก็จะบุนุ่มสีดำแล้วก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำมาพร้อมไฟส่องสว่างที่ขอบประตูด้านล่าง นะฮะก็เดิมๆกันเลยตัวแผงคอนโซล ควบคุมระบบกระจกขึ้นลงทั้ง4บานเป็นออโต้ทุกบาน นะเป็นออโต้ one touch ทุกบานเลยมือจับเป็นโครเมียม นะกระจกพับไฟฟ้านะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกัน นะฮะตัวเบาะนะครับเบาะคนขับแล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านหน้าเป็นไฟฟ้าคู่หน้า นะฮะตัวเบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็ตัวพรมคันนี้เจ้าของเดิมก็แต่งพรมมาให้ปูพรมมาให้เลย นะเป็นพรมเข้ารูปนะครับสวยงาม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมตัว Engine Start เรียบร้อยสำหรับคันนี้ ส่วนการใช้งานคันนี้นะฮะเลขไมล์ก็แจ้งตามเดิมเลยไม่มีการกอใหม่นะครับ 177,910 กิโลเมตรรถปี 2014 นะวิ่งอยู่ 170,000 โลนะครับก็แจ้งตามตรงนะครับ ตัว Cruise Control มีให้ครบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบครันเลยนะฮะเกียร์ออโต้ ระบบแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะฮะหน้าจอ DVD กล้องมองหลัง นะครับหน้าจอ DVD กล้องมองหลังออปชั่นครบคันนี้ภายในก็สวยงาม นี่ขนาดยังไม่ได้ทำสปานะครับยังไม่ได้มีการ ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นก็ต้องแจ้งตามตรงว่ารถเดิมๆนะฮะดูการใช้งานตามเพจต่างๆก็เป็นรถเดิมๆนะที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้ก็มารีวิวให้เห็นกันจะอัปเดตตลอดนะฮะรถเข้าใหม่ นะทั้งก่อนปรับสภาพแล้วก็หลังปรับสภาพนะให้เห็นความสดความเดิมของ รถที่เรานำมาจำหน่ายให้ลูกค้านะครับเป็นรถเดิมๆนะครับตัวแผงประตูก็เดิมๆเลยตามที่แจ้งนะครับเบาะห้องโดยสาร นะก็เดิมๆคู่ตัวเป็นเบาะหนังนะครับสีดำ นี่นะฮะตัวพรมก็เป็นพรมเข้ารูปที่ เจ้าของเดิมแต่งมาให้นะฮะตัวคอนโซลแอร์ด้านหลัง ก็สมบูรณ์นะฮะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครบครัน นี่นะครับรายละเอียดสวยงามนะฮะคันนี้เพดาน สะอาดสะอ้านเดิมๆมาเลยนะฮะเรายังไม่ได้มีการล้างไม่ได้มีการปรับสภาพอะไรทั้งสิ้น นะเพียงแค่มาถ่ายทำรีวิวให้ลูกค้าได้ดูกัน นะ ว่าตอนนี้มีรถเข้าใหม่เป็น Toyota Camry 2.0G extremo ราคา 590,000 บาทปี 2014 นะครับความคุ้มค่าก็มีแน่นอนสำหรับคันนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะฮะ ให้รีบโทรมาที่เบอร์ 0950566926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการ มีรถเข้ามาใหม่ก็อยากจะนำเสนอนะฮะ รีวิวก่อนลูกค้าได้ชมก่อนสำหรับท่านใดที่โอนจองก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนเช่นกันนะครับเพราะว่ารถมาไวไปไว นะครับรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงบ้างออปชั่นค่อนข้างจะครบนะฮะก็ราคาน่าสนใจด้วยนะครับราคาไม่ถึง 600,000 590,000 บาทเท่านั้นสำหรับรถปี 2014 นะใช้งานอยู่ที่ 170,000 กิโลและได้ตัวท็อปด้วย 2.0G extremo และที่สำคัญคันนี้บอดี้เดิมได้สีขาวมุกด้วย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าเครื่องยนต์จะสวยงามขนาดไหนตามมาเลยครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะก็เครื่องยนต์เดิมๆสะอาดสะอ้านดีนะฮะเครื่องไม่มีหลวมนะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแล้วก็ตัวเครื่องยังไม่ได้มีการล้างนะตัวห้องเครื่องก็เดิมๆยังไม่ได้มีการล้างเลยในส่วนของเบ้าโช้คต่างๆเม็ดอาร์คต่างๆฝาเครื่อง นะไม่มีถอดไม่มีขยับ นะครับผมแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ของ GS แบตเตอรี่นะครับตัวคานหน้า เดิมๆนะฮะรถไม่มีชน นะครับตัวคานหน้าเดิมๆรถไม่มีชนฝากระโปรงก็เดิมๆกันเลย นะจะเห็นว่าคราบสกปรกยังมีอยู่เลยเรายังไม่ได้มีการปรับสภาพ ตามที่แจ้งนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมจะรีวิวรถก่อนปรับสภาพสภาพเดิมๆให้ลูกค้าได้ดูได้เห็นความเดิมกันก่อนว่ารถที่เราเข้ามาไม่มีหมกเม็ด ไม่มีย้อมแมว ไม่เอารถที่มีการชนมีการเกิดอุบัติเหตุมาขายให้ลูกค้าเด็ดขาดนะครับผมรถตามการใช้งานทั่วไปปกตินะครับเราจะมีการทำการปรับสภาพให้ลูกค้าเหมือนเดิม นะให้สวยเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับขัดเคลือบทำสปาภายในภายนอก นะครับถอดชิ้นส่วนอะไรทุกอย่างมาล้างทำความสะอาดให้ครบเลย พร้อมทั้งขัดเคลือบสีให้ด้วยนะครับเช็คช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายของเหลว ดูแลระบบทุกอย่างนะครับแล้วก็รับประกันหลังการขายให้ลูกค้าทุกคันนะครับที่ผ่านมาขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตลอดสำหรับการรีวิวรถทุกๆรุ่นทุกๆแบรนด์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคันนี้ผมขอฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจนะครับรีบโทรเข้ามาที่เบอร์ 0950566926 Toyota Camry 2.0G extremo ปี 2014 ในราคา 590,000 บาทนะครับคันนี้คุ้มสวยนะครับใครสนใจรีบเลยวันนี้ต้องขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและคุณจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ตลอด 24 ชั่วโมงจากผมต้นเพชรยนต์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ